สวัสดีโอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้กับรายการ ออฟซ่าเกมเมอร์อีกแล้วนะฮะ ที่ เมื่อ เมื่อวานนี้เราได้แถลงการเปิดชนะแล้ว แล้วก็มา cast เกมกันนะครับ <coughs> นี่จะ นี่เรามา cast เกม Crisis Action ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะอัพคลิปนี้ อัพเกมนี้นะฮะ เออแค่ผมปิดเสียงทำไมเพราะผมไม่ ไม่มีไมค์ คือไม่มีหูฟังอะ แต่เวลามันจะ เพราะว่าแค่เปิดนิดนึงหนึ่ง แค่เปิดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเสียง ในเกมนี่ มันก็ถึงกับดังนะคะ เพื่อไม่เพื่อไม่ได้ยินคนพูดไง ก็เลย เกิดมันก็ไม่บอก เป็นเป็นวิ่งวิ่งไล่จับกันฮะ หรือเปล่าวะ ก็แตะไม่ ก็ยิงไม่โดนอ่ะโอเค อาร์ เค โอเคมันจัดการเป็น อาร์ เค อันนี้อืมนิ่งทำไม ไม่ว่างหรอ จำได้นะว่า เมื่อวานนี้ผมหัวร้อนมาก เจอเจอยศจอสองตัวทีนี้ มันก็เลยสบาย <laughs> หมุนทำไมเป็นไรอะไร มันพวกมันอยากเต้นฮะ เขาอยากเต้นฮะ จู่ตัวเองก็หมุน หมุนโดยไม่รู้ตัวจนเอือตาย นี่ผ่าน นี่ อุตส่าห์ตามถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะหนึ่งตัวก็ยัง อันนี้ห้าอันนี้ห้าอันนี้สามอันนี้สาม น่าจะบ้าตาย โอ้โหอันนี้ใส่ย่อ ย่อย่อ มันมีแต่คนเต้นนะ เป็นท่าเต้น ตอนนี้พวกเกรียนมันเยอะ ยิงมัน ให้เพื่อจัดการอะแค่ประมาณ สองสามนัดมันก็ตายแล้วมั้ง แล้วก็หนึ่งนัดอะอาจจะตายเลยก็ได้ เอ้าไอ้นี่แหละ มันต้องใช้ปืนไอเนี่ยปืนพกก่อนนะมันถึง ต้องใช้ก๊อกสิบแปดมันถึงจะยิง น่าจะใช้น่าจะใช้ได้จะคิดอยู่นะ อืมไม่มีเกาะ ถ้าเกิดไอ้ถ้าเกิดยิงนัดเดียวไม่ตายแสดงว่าไอ้นั่นมันมีเกาะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่นี่เพิ่งเกิด นี่เพิ่งเกิด โอเคฮะ พอดียังไม่ได้อาบน้ำแต่จะอาบน้ำเมื่อไหร่นะ รับรองเล่นเล่นถนัด มาอืม เป็นอะไรนิดหน่อยกับร่างกายก็ยังเล่นได้อยู่แต่ไม่เก่งมาก คือมันคือมันว่าวไง ต้องล้างหน้าล้างตามันถึงจะ คือยังไม่ได้กินข้าวอ่ะจริงๆคืออัพคลิปตอนเช้าเลย ใครแว้นวะ ปาระเบิดแม่ง ผิดด้านอีก ปากูกูไปเหอะ ข้าไม่กลัวอยู่แล้ว ข้าไม่กลัวอยู่แล้วจริงๆเห็นไหม แค่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แฮ่ ไอ้นี่ไอ้นี่มันเกิดนะสอยหลังเลย อือ โอ้ไอ้นี่ก็เกิด นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุตส่าห์ยิง ยิง ยิงแบบนิ่งๆแล้วเนี่ย อันนี้อันนี้ก็เกิดอีกรออีนี่ฮะ เอา
พ่อมันไม่กินข้าวเนอะ
ขอตัวไปก่อนฮะ เดี๋ยวอัพคลิปอีกต้องกินข้าวบ๊ายบาย